อ่ะคลิปที่แล้วเราพูดถึงการบัง creep ใช่ไหม ต่อมาคลิปนี้พูดถึงการ stack creep แล้วกัน การ stack creep stack คืออะไร การ stack creep ก็คือการที่ให้ creep เนี่ย อีกชุดหนึ่งอ่ะ มันเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งเออเข้าใจปะ จาก หนึ่งเนี่ยหนึ่งกองเนี่ยเพิ่มมาเป็นสองกอง อย่างเงี้ยทำให้เราอ่ะ ประโยชน์ก็คือทำให้เราอ่ะ ได้ เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ตังค์เยอะขึ้น อ่า ถ้าเป็น support ลากให้อ่ะ ถ้า carry มาตีอ่ะทำให้ support อ่ะได้ตังค์ไปด้วยนะอันนี้ แล้วได้โบนัส เออ อ่า เดี๋ยวลองเลย stack creep เออเราพูดก่อน stack creep เนี่ยของของ Dota สองเนี่ย Dota ทู เขาจะ stack กันประมาณนาที วินาทีที่ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ประมาณเนี้ย มันก็แล้วแต่แคมป์ด้วยนะ บางแคมป์ก็ห้าหกก็ได้ หรือไม่ก็ห้าสี่ ห้าสามก็มีนะ มันก็อยู่ที่ตัวละครด้วย บางตัวละครมัน stack ที่ห้าสิบเอ็ดได้ไง วินาทีที่ห้าสิบเอ็ด แต่ถ้าเป็นทั่วไปเลย อย่าง basic เนี้ยคือ ห้าห้า ห้าสี่ โอเคนะ creep ป่ามันจะเกิดทุกๆ มันจะเกิดทุกๆหนึ่งนาที creep ป่าจะมาไว้ ส่วน creep lane อ่ะ มันจะเกิดทุกๆสามสิบวิ เออ อ่ะ เริ่มเลย อันนี้เราจะ stack วินาทีที่ ห้าสิบห้า อันนี้เขาตัดไม้ก่อน จะได้ไม่บัง นี่เห็นป่ะ วิธีการลาก เอ้ย วิธีการดูเส้นดิ วิธีการดูเส้นน่ะ เดี๋ยวอธิบายต่อ อธิบายเพิ่ม เมื่อกี้มันจะมีเส้นสีเหลืองขึ้นมาใช่ไหม เส้นสีเหลืองอะนะ ก็คือให้ดูว่า creep อะถ้ามันอยู่ในเส้น อยู่ในกรอบเหลืองอะ มันก็จะ stack ไม่ติด เอ่อ เพิ่มจำนวน creep ไม่ติด เพิ่ม creep ไม่ติดอะ ขอเล่น stack แล้วกันง่ายๆ stack creep ไม่ติด ถ้ามัน ถ้าสมมติว่า creep ออกมาจากเส้นสีเหลืองเนี้ย ก็คือ stack ติดแล้ว โอเคนะ stack ติด อย่าลืมนะวินาทีที่ห้าสิบห้าจะมาไว้ห้าห้า ห้าสี่ห้าห้าประมาณนี้ อ่ะดู ไป อันนี้เรารอเลย ห้าห้า ปั๊บ เดินออกมา เห็นไหมเห็นไหม creep ออก creep ออกจากเส้นสีเหลือง นะ มันจะมี creep ชุดหนึ่งมา โอเคนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันเรื่องของ rune rune ของเกมนี้ ระบบ rune อันนี้ตั้งชื่อผิดอีก เพราะว่ามันไม่ผิดหรอก หนังสือมันนี่ไม่ครบ <laughs> ยาวเกิน อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะ อันนี้เป็นนาทีที่ วินาทีที่ห้าสิบสี่ เดี๋ยวสักครู่ สักครู่ ตัดไม้ จำไว้นะห้าสิบสี่ เอ้ย เลย เอ้า โอ้ยลีลาลีลา มันไปนี่ เอองั้นก็พูดไปเลยก็ได้ ที่ ที่ป่ามันอยู่ตรงไหนบ้างในของเกมนี้ เห็นไหมมันจะอยู่ตรง minimap อยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมมันจะมีหนึ่งขีดสองขีดสามขีดก็ว่าไป อย่างเงี้ยสามขีด อะไรอย่างเงี้ยสองขีดสองขีด อันนี้หนึ่งขีด เนี่ยหนึ่งขีด นี่ก็หนึ่งขีด เนี่ย มันคือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมมาแหละขีดป่า อาจจะอันนี้ลองอีกรอบนึง อย่าลืมนะห้าสิบสี่ จำไว้คือห้าสิบสี่ เราจะตีคีปแล้วก็เดินออกมาเลย อ่ะ เดินออกมา ได้ เห็นไหมเมื่อกี้ถ้าฟังเสียงดีๆอ่ะมันจะมีเสียงวิ่งขึ้นมา คือ stack ติด อ่า เวลาการ stack creep มันทำได้หมดทุกแคมป์เลยนะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน Ancient Creep ได้หมดเลย จำไว้ว่าสัญลักษณ์คือ creep ป่า creep เนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ยสัญลักษณ์สามเหลี่ยม creep ป่า โอเคนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ติดตามต่อคลิปหน้า บายครับ